นิทานเรื่องอย่าเห็นแก่กินนัก นานมาแล้ว ในเมืองพาราณสี มีบ้านตระกูลหนึ่ง เลี้ยงชีพด้วยการทำไร่ทำนา และที่บ้านนั้นก็เลี้ยงวัวไว้2ตัว กับหมูอีก1ตัว ทุกๆเช้า วัวทั้งคู่จะถูกนำไปไถนา และบางครั้งก็ขนข้าวของต่างๆอย่างหนัก จนกระทั่งเย็น อาหารที่เขาให้มันกินก็คือหญ้าแข็งๆ กับฟางแห้งวันละเล็กวันละน้อย กับน้ำเท่านั้น ส่วนหมูไม่ได้ทำอะไร แต่ให้ข้าวปลาอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญตลอดวัน มันกินแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาก็กินอยู่อย่างนั้นเรื่อยมา และเพราะเห็นหมูได้กินดีและไม่ต้องทำอะไร ผิดกับตนซึ่งต้องทำงานหนัก แต่กินอาหารเลวๆ อดๆอยากๆนั่นเอง วัวตัวน้องจึงปรารภกับตัวพี่ด้วยความขมขื่นใจอยู่เสมอว่า แย่นะพี่ เราสองพี่น้องทำงานให้เขาอย่างหนักเบาเอาสู้ และแทบจะล้มประดาตาย แต่ไม่ได้กินดีๆอย่างหมูเลย พี่ดูสิ มันไม่ได้ทำอะไร ทำไมเขาถึงขุนมันถึงขนาดนี้ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนี่ ใจเย็นๆนะน้อง อย่าคิดอะไรให้มาก วัวตัวพี่ตอบ งานทุกอย่างเป็นหน้าที่ของเรา ต้องรับใช้เขา จะหนักหนาอย่างไร หรือเขาให้เรากินดีหรือกินไม่ดียังไง เราก็ต้องทน แต่มันทนไม่ไหวแล้วนี่ วัวตัวน้องตะเบงเสียงดังขึ้น คล้ายกับระบายความแค้นที่แน่นอยู่ในทรวง ให้ออกมาจนสิ้นไปโดยเร็ว วันแล้วก็วันเล่าอีก ให้เรากินแต่หญ้าแข็งๆ ฟางแห้งๆ และใช้งานหัวทิ่มหัวตำอย่างนี้ เราจะเอาแรงที่ไหนไปทนได้ น้องพี่เห็นแก่ปากแก่ท้องเกินไปเชื่อพี่เถอะ คนที่เห็นแก่กินน่ะ ไม่ช้าหรอกจะต้องเดือดร้อน เดือดร้อนยังไงลองบอกสิ อย่างน้อยก็ลุกเดินเหินไปไหนไม่ไหว แล้วไม่ช้าก็ตายน่ะสิ น้อง แต่ฉันเห็นมันสุขโขสโมสรอยู่ทุกวัน ไม่เห็นมีอะไรลำบากอย่างพี่ว่าเลยนี่ดูสิ ดูนั่นเจ้าหมูมันเพิ่งตื่นเมื่อกี้ เจ้าของบ้านเขาก็เอาข้าวปลาอย่างดีมาให้กินอีกแล้วเห็นไหมล่ะ เอาเถอะนาน้องดูไปเถอะ ถึงวันนี้มันจะสุขโขสโมสรอย่างน้องว่า แต่วันหน้ามันจะถูกเชือดคอหอยร้องลั่นบ้านหรอก โธ่เอ้ย ฟางบ้าๆนี้เอามาให้กินอยู่ได้ กระเดือกไม่ไหวแล้วเว้ย วัวตัวน้องตะโกนไล่หลังไปอย่างเดือดพาล จนตัวพี่หันมามองด้วยตาขุ่นเขียว เงียบเสียทีน้อง ถึงจะพูดยังไงเขาก็ฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องหรอก มันว่า ออมแรงไว้ทำงานให้เขาดีกว่า เดี๋ยวเขาก็มาให้เราไปทำงานกันอีกแล้ว เฮ้อ มันน่าเจ็บใจนัก วัวตัวน้องยังมิวายรำคาญต่อไป ชาตินี้มีเวรมีกรรมถึงได้เกิดมาเป็นวัว โดนเขาจิกกะลาหัวใช้อย่างนี้ วัวตัวพี่ไม่พูดอะไรอีก ได้แต่มองน้องอย่างปลงอนิจจัง จนกระทั่งเจ้าของบ้านเอาฟางมาโยนให้ ย้อนกลับมาก็เอาเชือกจูงมันทั้งสองออกไปไถนาตามหน้าที่ วันคืนผ่านไปด้วยความขมขื่นชอกช้ำระกำทรวง ของวัวตัวน้อง และความอดทนไม่ยอมปริปากของวัวตัวพี่ กระทั่งเช้ามืดวันหนึ่ง มันทั้งสองก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะเสียงร้องลั่นอย่างเจ็บปวดแสนสาหัสของหมู ซึ่งอยู่คอกไม่ห่างกันนัก แน่ละ วัวตัวนั้นถูกฆ่าเสียแล้ว ฆ่าเพื่อเลี้ยงแขกผู้มาร่วมงานแต่งงานของลูกชายเจ้าของบ้าน ซึ่งจะมีขึ้นในวันนั้นเอง เห็นไหมน้อง เป็นอย่างพี่ว่าไหมล่ะ วัวตัวพี่หันมาบอกน้อง หลังจากที่นิ่งมองดูเหตุการณ์อยู่เป็นครู่ เจ้าหมูที่เขาโปรดปรานให้กินอย่างดี ไม่ต้องทำงานอย่างเรา บัดนี้มันถูกเชือดคอหอย ร้องลั่นบ้าน อย่างที่พี่บอกไว้แล้ว ส่วนเราทำงานหนัก กินหญ้าแข็งฟางแห้ง เห็นจะไม่ถูกเชือดอย่างมันเลย วัวตัวน้องไม่ตอบว่ากระไร จนได้นิ่งมองหมู ซึ่งมันเคยอิจฉากำลังถูกจับมัดลากถู แล้วออกไปจากคอก และขณะที่มันพยายามส่งเสียงร้องลั่น และดิ้นทุรนทุรายอย่างหนักอยู่นั่นเอง มีดปลายแหลมคม ก็วับ วาววับเล่มหนึ่งจิ้มเข้าไปที่คอหอยมันจนมิดด้าม พอเขาชักมีดกลับเลือดก็กระเด็นออกมา อย่างแรงกับท่อแตกราวกับท่อแตก มันดิ้นต่อไปอีกสักครู่ก็เงียบเสียง ใช่แล้วชีวิตอันแสนสุโขของมัน จบสิ้นลงแล้ว อย่างน่าอนาถเพียงแค่นั้น จริงอย่างพี่ว่าเราว่านั่นแหละวัวตัวน้องนึกในใจ เจ้าหมูมันได้กินดีมีความสุขไม่ต้องทำอะไร แต่ไม่ช้าก็ต้องตายอย่างเวทนาแบบนี้ ไม่เอาดีกว่า ดูเหมือนว่าตั้งแต่วันนั้นมา วัวตัวน้องก็จะหายขุ่นข้องใจ และมีความสุขตามประสาเรื่อยมา คติจากเรื่องนี้ เกิดเป็นลูกน้องเขา เมื่อเห็นลูกน้องคนอื่นถูกนายขุนให้กินดีอยู่ดี อย่าไปอิจฉาตาร้อน ตีโพยตีพาย ให้เสียเวลาเป็นทุกข์เป็นร้อนโดยใช่เหตุ เพราะคนที่ได้กินดีอยู่ดีนั้น ส่วนมากมักจะพบจุดจบอย่างน่าอนาถในไม่ช้า